ครบ หนึ่ง ปีแล้วนะครับเพื่อนๆ สวัสดีครับเพื่อนๆสำหรับวันนี้นะครับผมก็จะมาทำการถ่ายน้ำแล้วก็ล้างถังกรองให้กับอ่างปลาทอง DIY ที่ผมทำไว้นะครับ ซึ่งเมื่อต้นเดือนที่ผ่านมาอ่างปลาตัวนี้ก็มีอายุครบ หนึ่ง ปีพอดีนะครับ ซึ่งอ่างปลาทองตัวนี้ผมได้ทำจากกระมังพลาสติกนะครับ แล้วก็ถังขยะพลาสติกที่ซื้อจากร้านทุกอย่าง ยี่สิบ บาทนะครับ เพื่อนๆที่ติดตามผมอยู่ก็น่าจะเคยเห็นคลิปที่ผมได้ทำแชร์ไว้ในช่องของผมแล้วนะครับ ผ่านมา หนึ่ง ปีทุกอย่างก็ยังใช้งานได้ตามปกติอยู่นะครับ ช่วงนี้ผมยุ่งๆก็เลยไม่ได้ถ่ายน้ำให้กับอ่างปลาทองแล้วก็ล้างถังกรองเลยนะครับ น่าจะประมาณ สอง เดือนแล้วนะครับที่ไม่ได้ถ่ายน้ำเลย วันนี้ผมมีเวลาว่างก็เลยถือโอกาสนี้มาทำการถ่ายน้ำปลาแล้วก็ล้างถังกรองนะครับสำหรับอ่างปลาที่ผมทำไว้ผมจะไม่มีที่ระบายน้ำทิ้งนะครับ เวลาผมจะถ่ายน้ำผมก็จะใช้วิธีเอาสายยางมาทำการลักน้ำนะครับ เพื่อดูดน้ำที่อยู่ในอ่างปลาออกไปด้านนอกนะครับ รวมถึงเศษปฏิกูลและขี้ปลาที่อยู่ตรงก้นอ่างด้วยนะครับ ผมก็จะใช้ปลายสายนะครับ ดูดเอาเศษพวกนี้ออกไปด้วยนะครับ ส่วนในถังกรองนั้นผมจะมีตัววาล์วเปิดน้ำทิ้งอยู่นะครับ แต่ว่าบางทีนั้น เศษปฏิกูลมันเยอะนะครับ วาล์วที่ผมใส่ไว้มันเล็กไปหน่อยนะครับ มันก็เลยไหลออกไม่ค่อยดี ผมก็จะใช้การลักน้ำช่วยดูดออกไปด้วยเหมือนกันนะครับ หลังจากนั้นผมก็จะเอาวัสดุที่ใช้ในการกรองนะครับ ออกไปล้างด้วยนะครับ อย่างที่เพื่อนๆเห็นอยู่ในคลิปตอนนี้นะครับ ก็คือจะเป็นมุ้งสีฟ้านะครับ จะสังเกตว่าขี้ปลาและสิ่งปฏิกูลติดอยู่เยอะมากๆเลยนะครับเพื่อนๆ และในมุ้งสีฟ้าตัวนี้นะครับ ผมก็จะใส่หินภูเขาไฟที่ใช้ในการกรองน้ำไปด้วยนะครับ เพื่อนๆครับ และที่เพื่อนๆเห็นอยู่ในคลิปตอนนี้ก็คือสภาพบริเวณก้นถังกรองนะครับ จะสังเกตว่ามีสิ่งปฏิกูลอยู่เยอะแยะมากมายเลยนะครับ ผมก็จะใช้น้ำนะครับในการฉีดล้างแล้วก็ใช้การลักน้ำดูดสิ่งพวกนี้ออกไปภายนอกนะครับสำหรับถังกรองตัวนี้จะเป็นระบบน้ำล้นนะครับ น้ำจะถูกดูดจากบ่อปลาหรืออ่างปลาลงมาใต้ถังกรองตัวนี้แล้วก็ล้นขึ้นมานะครับ โดยผ่านวัสดุที่ผมใช้ในการกรองที่ผมถอดออกไปล้างเมื่อกี้นะครับ แล้วน้ำก็จะล้นขึ้นมาด้านบนนะครับ แล้วก็ออกไปตรงท่อบริเวณที่ผมจะปล่อยลงไปในอ่างปลาอีกทีหนึ่งนะครับสำหรับรายละเอียดในการทำถังกรองก็อยู่ในคลิปเดียวกับที่ผมทำอ่างปลาทอง DIY นั่นเองนะครับสำหรับเพื่อนๆที่อยากรู้ว่าผมทำอย่างไรก็ลองไปหาคลิปเก่าๆของผมดูได้เลยนะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆท่านใดหาคลิปนั้นไม่เจอนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ของคลิปวิดีโอนั้นไว้ในช่องคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอนี้ให้นะครับ อ่างปลาทองแบบนี้ก็เหมาะกับเพื่อนๆที่มีพื้นที่น้อยๆนะครับ หรือเพื่อนๆที่ไม่ค่อยจะมีเวลาดูแลปลาสักเท่าไหร่นะครับ เพราะว่ามันใช้พื้นที่นิดเดียวแล้วเวลาเราดูแลถ่ายน้ำปลาอะไรมันก็ง่ายๆนะครับ เพราะว่ามันใช้พื้นที่เล็กนิดเดียวนะครับ อุปกรณ์ก็มีน้อยชิ้นด้วยนะครับ เวลาจะทำความสะอาดหรือล้างอะไรมันก็ง่ายๆเลยนะครับเพื่อนๆ หลังจากล้างถังกรองเสร็จแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปผมก็จะมาทำการดูดน้ำออกจากอ่างปลาแล้วก็ดูดสิ่งปฏิกูลและขี้ปลาที่อยู่บริเวณก้นถังออกไปนะครับ ก็ วิธีการที่ผมบอกก็คือการทำการลักน้ำนะครับ ผมก็จะใช้สายยางอ่อนๆเส้นหนึ่งนะครับ มาดูดน้ำแล้วก็ทำเป็นการลักน้ำออกไปนะครับ ส่วนตัวผมผมจะดูดน้ำออกจากอ่างปลาให้เหลือสักประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ผมจะไม่เอาน้องปลาทองออกจากบ่อนะครับ เพราะว่าผมกลัวว่าน้องไปเจอน้ำใหม่แล้วอุณหภูมิในน้ำมันไม่เท่ากัน มันจะทำให้น้องช็อกน้ำตายได้นะครับ ผมก็กลัวจะเกิดเหตุการณ์อย่างนั้นนะครับ ผมก็เลยคิดว่าผมเอาไว้อยู่ในอ่างแบบนี้ดีกว่า แล้วก็เวลาล้างหรือดูดน้ำก็ค่อยๆระวังอย่าให้ไปกระแทกหรืออย่าให้ไปโดนตัวน้องแรงๆนะครับ ก็ใช้ความระมัดระวังเอานะครับเพื่อนๆสำหรับอ่างของผมนั้นมีความกว้างไม่เกินหนึ่งเมตรนะครับ น่าจะประมาณสัก หกสิบถึงเจ็ดสิบ เซนนะครับ ผมก็จะใส่น้องปลาทองไปแค่ประมาณ แปด ตัวนะครับ ก็ไม่เคยซื้อมาเพิ่มเลยนะครับ ก็ตั้งแต่วันแรกจนถึง หนึ่ง ปีนี้ผมก็เลี้ยงมาแค่ แปด ตัวอย่างที่เพื่อนๆเห็นอยู่ในคลิปเลยนะครับ ก็ผมคิดว่าน่าจะเพียงพอแล้วก็เหมาะสมแล้วนะครับ เพราะว่าถ้ามากเกินไปเดี๋ยวน้องเขาจะเบียดกันแน่นเกินไป แล้วก็เวลาเขาขับถ่ายมามันก็จะทำให้เกิดของเสียในอ่างปลาเยอะจนเกินไปนะครับ ทำให้เราต้องถ่ายน้ำบ่อยๆนะครับ ผมว่าเราเลี้ยงแค่นี้ดูแค่นี้ก็น่ารักแล้วนะครับสำหรับส่วนตัวของผมนะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆท่านใดอยากจะใส่มากกว่านี้ก็แล้วแต่เพื่อนๆที่จะสะดวกและสามารถดูแลเขาได้นะครับ และที่เพื่อนๆเห็นอยู่ในคลิปตอนนี้นะครับ ผมกำลังทำการลักน้ำโดยผมจะทำการสายปลายสายน้ำนะครับ มาดูดสิ่งปฏิกูลที่อยู่บริเวณก้นอ่างนะครับ ก็คือสายไปหาเศษปฏิกูลที่อยู่ด้านล่างนะครับ เรามองเห็นเราก็ค่อยๆขยับปลายสายไปเรื่อยๆนะครับ ดูดสิ่งปฏิกูลแล้วก็เศษขี้ปลาที่อยู่บริเวณก้นอ่างออกไปนะครับ การทำการลักน้ำก็มีข้อดีตรงนี้นะครับเพื่อนๆสำหรับตะไคร่น้ำสีเขียวๆที่อยู่บริเวณผนังอ่างหรือขอบอ่างนะครับ ผมจะไม่ได้ทำการขัดออกนะครับ เพราะว่าผมคิดเอาว่า ตัวขี้ตะไคร่น้ำพวกนี้จะมีความลื่นนะครับ มันน่าจะทำให้เซฟผิวหรือเกล็ดของปลาเวลาที่ปลาเขาว่ายมาโดนนะครับ อันนี้ผมคิดเอาเองนะครับ ไม่รู้จริงๆแล้วมันใช่หรือเปล่านะครับ ถ้าเพื่อนๆท่านใดที่เลี้ยงปลาทองเป็นมืออาชีพนะครับ สามารถมาคอมเมนต์แนะนำได้นะครับ ว่าสิ่งที่ผมคิดนั้นมันถูกหรือผิดนะครับ แต่ผมลองทำอย่างนี้มาเรื่อยๆนะครับ ปลาเขาก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับก็เป็นความคิดของผมเองนะครับแต่ถ้าเพื่อนๆท่านใดมีความคิดเห็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์มาบอกผมได้นะครับ เพื่อนๆครับที่เพื่อนๆเห็นอยู่ในคลิปตอนนี้ก็คือปั๊มน้ำที่ผมใช้กับอ่างปลาทองตัวนี้นะครับ เวลาผมล้างอ่างปลาผมก็จะล้างตัวใบพัดของปั๊มน้ำตัวนี้ด้วยนะครับ วิธีการแกะก็ไม่ได้ยากอะไรนะครับ ก็ทำอย่างที่เพื่อนๆเห็นอยู่ในคลิปวิดีโอเลยนะครับ จะสังเกตว่าจะมีเศษสิ่งปฏิกูลต่างๆ มาติดอยู่ตรงบริเวณแกนใบพัดหรือตัวใบพัดนะครับ แล้วก็ตัวแม่เหล็กหรือทุ่นเป็นเป็นเขาเรียกว่าโรเตอร์นะครับที่ของมอเตอร์นะครับ ที่มันอยู่ด้านในมันจะมีตัวเศษสิ่งปฏิกูลต่างๆ ติดอยู่นะครับ ผมก็จะถอดส่วนนี้นะครับออกไป ทำการทำความสะอาดขัดให้สะอาดแล้วก็ค่อยนำกลับมาใส่ใหม่นะครับสำหรับปั๊มน้ำที่ผมใช้กับอ่างปลาทองตัวนี้นะครับเป็นปั๊มน้ำยี่ห้อโซนิกนะครับรุ่น เอ พี หนึ่งพันหกร้อย นะครับเป็นปั๊มน้ำที่สามารถปั๊มน้ำได้ปริมาณ เก้าร้อย ลิตรต่อ หนึ่ง ชั่วโมงนะครับสำหรับอ่างปลาทองตัวนี้ก็เป็นอะไรที่ใช้ได้แบบสบายๆเลยนะครับเพียงพอเลยนะครับสำหรับปั๊มตัวเท่านี้นะครับเพื่อนๆขั้นตอนต่อไปผมก็จะนำวัสดุกรองที่ทำความสะอาดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับกลับเข้ามาใส่ในถังกรองเหมือนเดิมนะครับรวมถึงชิ้นส่วนใบพัดของมอเตอร์ปั๊มน้ำที่ผมนำไปทำความสะอาดนะครับผมก็จะนำกลับมาใส่เข้ากับมอเตอร์ให้เหมือนเดิมนะครับหลังจากนั้นผมก็เปิดน้ำเข้าอ่างปลานะครับเสร็จแล้วก็เปิดปั๊มน้ำเพื่อดูดน้ำเข้าตัวถังกรองนะครับเมื่อน้ำล้นจากถังกรองแล้วนะครับก็จะไหลลงสู่อ่างปลานะครับเกิดเป็นฟองอากาศแล้วก็จะเป็นออกซิเจนให้กับปลาทองนั่นเองนะครับเพื่อนๆหลังจากนั้นผมก็จะใส่น้ำใสไปประมาณสองฝานะครับเพื่อเป็นการปรับสภาพน้ำให้กับตัวน้องปลาทองนะครับจริงๆแล้วก่อนหน้านี้ผมก็ใส่เกลือแกงไปประมาณสองช้อนโต๊ะนะครับแต่พอดีผมไม่ได้ถ่ายคลิปไว้นะครับและขั้นตอนสุดท้ายผมก็จะนำพวกต้นไม้ต่างๆนะครับที่ผมใส่ไว้ในอ่างปลามากลับมาใส่ที่เดิมนะครับรวมทั้ง ปิดฝาตัวถังกรองต่างๆให้เรียบร้อยเลยนะครับเพื่อนๆส่วนต้นไม้ที่ผมใช้มาประดับบริเวณนี้ก็จะเป็นต้นเฟิร์นข้าหลวงนะครับส่วนต้นไม้ที่ผมใส่ลงไปในอ่างปลานะครับก็จะเป็นต้นมรกตเขียวนะครับเพราะว่าต้นไม้ชนิดนี้เขาสามารถอยู่ในน้ำได้นะครับส่วนต้นไม้ที่อยู่ทางด้านขวามือนั้นจะเป็นต้นบอนไซมะขามที่ผมทำขึ้นมาเองนะครับจะเป็นบอนไซทรงตกกระถางนะครับนอกจากผมจะเอามาประดับเพื่อความสวยงามแล้วนะครับประโยชน์ของเขาก็จะเป็นร่มเงาให้กับตัวน้องปลาทองที่อยู่ในอ่างปลาด้วยนะครับหลังจากที่ผมทิ้งไว้ประมาณสองชั่วโมงนะครับน้ำในอ่างปลาทองตอนนี้ก็เริ่มใสแล้วนะครับน้องก็เริ่มหิวมากๆแล้วนะครับเพราะว่าตอนที่ผมถ่ายน้ำปลานั้นผมยังไม่ได้ให้อาหารกับน้องๆนะครับตอนนี้น้องๆก็หิวมากๆแล้วนะครับผมก็จะมาให้อาหารปลาให้กับน้องๆเลยนะครับสำหรับอาหารปลาที่ผมให้กับน้องๆก็จะเป็นอาหารปลาที่ใช้กับปลาสวยงามเลยนะครับก็ผมซื้อมาจากร้านปลาสวยงามทั่วไปที่เขาขายกันเลยนะครับเป็นขนาดเม็ดกลางนะครับก็ไม่ใหญ่มากแล้วก็ไม่เล็กมากจนเกินไปนะครับสำหรับยี่ห้อของอาหารปลานั้นคือผมก็ไม่มีอะไรตายตัวนะครับผมก็ลองเปลี่ยนไปเรื่อยนะครับบางทีร้านที่ขายปลาสวยงามเขาก็แนะนำยี่ห้อนี้มาผมก็ลองเอามาใช้บ้างนะครับก็แล้วแต่เพื่อนๆสะดวกยี่ห้อไหนก็ได้นะครับสังเกตว่าปลาทองเขาเป็นปลาที่กินง่ายนะครับไม่ค่อยเรื่องมากในการกินอาหารเลยนะครับส่วนปริมาณที่ผมให้ผมจะกะกะเอานะครับก็คือผมจะนำอาหารมาใส่ไว้ในขวดน้ำอัดลมพลาสติกนะครับแล้วผมก็ใช้ฝาขวดนั่นเองนะครับใช้ในการตวงก็คือผมจะใช้ปลาทองแปดตัวผมจะใช้อยู่ที่ประมาณฝาครึ่งนะครับผมจะสังเกตเวลาเขากินว่ามันเหลือหรือเปล่านะครับโดยหลักการที่เขาแนะนำกันมาให้ดูเวลา สองถึงห้า นาทีนะครับถ้าปลากินไม่หมดแปลว่าเราให้เยอะเกินไปนะครับแต่ถ้าปลากินหมดก็ถือว่าเป็นอะไรที่โอเคแล้วนะครับโอเคครับเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้ก็คงมีแต่เพียงเท่านี้แล้วนะครับผมก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมคลิปนี้จนจบคลิปนะครับถ้าเพื่อนๆชอบก็ฝากกดหัวใจกดไลค์กดแชร์แล้วกดติดตามช่องของผมไว้ด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ